ไม่อยากกินจุ้งไม่อยากกินจุ้งไม่อยากกินจุ้ง
ไอ้เหี้ยเกลือไอ้เหี้ย
อ่า ค่ะ อ่ะค่ะ สวัสดีครับวันนี้ช่องเบไม้แล้วนะครับไปเจอใครมันแห้งวะอะไรมันแห้งวะ
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ย
อะไรมันแห้งวะไอ้เกอที่มึงร้องเมื่อกี้อะไรมันแห้ง
พอดูวะ
อ่ะมึงลองร้องให้เต็มยศดิ
เราไม่เป็นเราไม่แค่ท่อนเดียว
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ หน้าอบจหน้าสำนักงานเออเกินไปอ่ะมันเปลี่ยนอบจกันไปไม่เกิน
เออ
ฮะอบจกันไปเหรออ้าไม่ไม่ใช่นะไอ้ อยากกินกุ้งอ่ะ อยากกินกุ้งอ่ะ อยากกินกุ้ง ไอ้ไอ้กมึงน่าถามเลยกินจุ้งไหนนะ อยากกินจุ้งอ่ะ
อยู่ตรงไหน
ไม่กิน
คุยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับตอนนี้เรากำลังทำงานอ่ะเนี่ยอ่ะเนี่ยดู คือที่ทำงานของเรานะนี่คือเราเปลี่ยนหลอดไฟอ่ะเนี่ยแม่งโคตร โคตรทำเปลือรูตุติ๊กอ่ะเออมัน มันเสียใจกันไปอะลูกเอ้ย เสียใจกันไปทุกคนอ่ะ เสียใจอ่ะ เจอมันทำงานรีบมาถ่าย
เฮ้ยมึงเลิกไป
เกิดมันทำงานแล้วพี่มาถ่ายคลิปอะไรมันยาวคนเดียวอ่ะมันตามพี่ในใจแล้วดูหน้าแล้วอ่ะ เจไป มึงลงมาเถอะ
เออพูดเลยสวย
มึงอย่าเอามือไปจับฝั่งโน้นดิมันเป็นไม้เอา เอายัง สวัสดีครับนี่ก็จะมาเอาง่ายนะคือวันเนี้ยเนี่ยทุกคนเห็นปะเราทำใช่ไหมเกอเนี่ยเราจะต่อเนี้ยเข้ากันนี้ใช่ไหมปึ๊บ ลุงลงมาเถอะ
เออเหนื่อย
เฮ้ยกูเป็นคนไม่ชอบเงยหน้าคุยอ่ะคนไม่ชอบทำเงี้ยเอาดิ
เออเปลี่ยนมุมบ้างเฮ้ยมองกล้องมึงอะ
โอ้ยลงมา ลงมาคือจบคลิปเลยอ่ะทุ่มลงมา ลงมา
มึงก็พูดไปดิไอ้เหี้ยแล้วมาเอากล้องทำไม
ไอ้ทำไมวะ จะพูดแนวตรงอ่ะมึงมีอะไรล่ะ คนดูมันดิ แต่กูรู้จักมันเดี๋ยวนี้แม่งไม่ลงมาเลยอ่ะ ไม่ลงจากบันไดแล้วไอ้ตัวมาถ่ายดิว่ามึงอยู่บันไดไหนทำกล้องเหมือนกูดิ เออทำกล้องเหมือนกูดิ เฮ้ยทำกล้องเหมือนกูดิ อ่าทำกล้องเหมือนกูดิ เหี้ยดิ คุยมึงไอ้เนี่ย คนมันไม่คุยกับกูเลยอ่ะ
มึงก็สอนเขาที่ทำยังไงทำยังไงอ่ะมึงก็บอกเขาไปดิ
มึงคุยกับกูด้วยดิ อ่ามึงคุยกูด้วยนะ
เออ
เดินลงมาด้วย
ไม่เอากูเหี้ยลง
ลงมาดิไอ้เหี้ย
ได้ยัง ยังอันนั้นนะ
<laughs> อยากไอ้โรโบจะคุยเนี่ย
มึงรีบเกินไป
มันร้อน เส้นนี้
ลุงไม่เป็นวัยรุ่นใจร้อนไม่ได้เลยอ่ะ
เอาเงินมาแก้เนี่ยดูสิเนี่ยดูอะไรของมึงเนี่ยไปแก้
ไป
ไหน
เขาดู เอาใหม่เอาใหม่เนี่ยตัดอันนี้ออกเนี่ยเอาบันไดไหม ไม่ต้องรอไม่ต้องรอเป้
ฮะ
ใช่ผมผมก็ต้องตีผมได้
อ่ะเอาดิเอาความสูงเป็นรับประกันดิ อ่ะ คุยกับกล้องหน่อย
สูตรจะขึ้นมาเฮ็ดยัง
ง่าย ไอ้เชี่ย สวัสดีครับด้วยสวัสดีครับวันนี้นักเลงว่ะ
ให้ดู
ลุงลุงลุงอธิบายดีว่าอันนี้คือทำอะไร
อ่ะ
อันนี้คือทำอะไรลุง
ก็ทำไฟไง
ทำไฟใช่ไหม
จ้า
ลุงลุงรำคาญไหมผมร้องเพลงอ่ะ
ก็ต้องดูไงดูพื้นที่ที่เราทำอ่ะ
อ๋อ บอกเราต้องดู
ไม่มี ใครมายุ่งวุ่นวายกับเรามันก็โอเคอยู่
ได้ใช่ไหมล่ะก็คือเอาง่ายๆทุกคนตอนนี้เราก็คือกำลังทำเนี่ยดูทำตั้งแต่เช้านี้ประมาณ ตีสามครึ่งแล้วนะเรายังไม่ได้เรายังไม่ได้เลิกทำงานเนี่ย <laughs> ตีสามเนี่ยมันตอนเช้านะก็คือประเทศนี้เป็นประเทศแอฟริกาอ่ะเออเอาง่ายเหมือนประเทศแอฟริกาเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะเออเอาง่ายเลยเอออยากกินจุงอ่ะ อ้าวไม่โคตรเท่อะเหนื่อยใจเลยไม่ลงเออใช่ใช่เหนื่อยใจไหมใช่สิก็เหนื่อยใจเหมือนกันแหละ
เฮ้ยมึงฟังกูก็หน่อย
คนไม่ต้องตกใจนะตอนนี้มากลุ่มไฟอะไรเนี้ยแม่ง วันนี้แม่งโคตรร้อนอะทุกคนพี่เสียใจนะพี่กำลังร้อนเนี่ย ไอ้เกิร์ลแม่พี่ไปกินจุ้งอะพี่พาช่วยเกิร์ลไปกินจุ้งนะวันเนี้ยอยากกินจุ้งอยากกินจุ้งเลยมัน มันไม่รู้ไหนไม่รู้อะทุกคน เกิร์ลมันเปลี่ยนไปแล้วนะเฮ้ยกล้องเป็นอะไรวะเนี่ยทุกคนเป็นอะไร ไอ้เกิร์ลมันเปลี่ยนไปแล้วอะ นะทุกคนที่เสียเกิร์ลไหมไอ้เกิร์ลมันร้องเพลงนะมันมันมีความสุขอะ ไอ้เกิร์ลมีความสุขเลยเราไม่มีความสุขเลยอะ เฮ้ย มึงเป็นอะไรวะ เกิร์ลมานี่นี่เกิร์ลคุณ เอฟ ซี อยากคุยด้วยอ่ะเรียกเกิร์ลมานี่ก่อนนะเกิร์ลมานี่ดิเกิร์ลเข้ามานี่ดิ เข้ามาดิ เออ ไอเด็กหัวคุย เอา เกิร์ลมาเอาแล้วทุกคน อ่ะเกิร์ลมึงสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์หน่อยวันนี้คุณเหนื่อยไหม
ไม่เนี่ยครับชิวๆชิวๆหมูอะ
เราโดนเราโดนลุงด่าทั้งวันเลยอ่ะ
โอ้ยตั้งแต่มาทำอะเอาง่ายๆอะตั้งแต่ทำมาดูดิลุงกัดกูทะเลอะออกเห็นไหมเนี่ย
ก็คือเอาไงนะมันเสียใจไหมล่ะเกอไอ้เกอเอาเอาไงเลยวะ เกอเอาไงวะนี่ดิ ไม่อยากกินจุ้งไปละไม่อยากกินจุ้งอ่ะ
เออ
เกอกินจุ้ง
ดูก่อนลูกเขาเรียกกูเปล่า
ไม่อยากกินจุ้งไม่อยากกินจุ้ง อยากกินจุ้ง
เฮ้ย
ไม่อยากกินจุ้งอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยเยอะ เฮ้ยอยากกินจุ้งมะเกิร์กินจุ้งมะ
กูรำคาญซะแล้วว่าไอ้เหี้ยจุกจุกจุก
อยากกินจุ้งไหมล่ะเกิร์แสงยังได้เลยตอนเนี้ยเนี่ยโอเคครับเนี่ยไอ้เกิร์ทำงานใช่ไหม กูทำงานแต่มึงถ่ายคลิปเฮ้ยมึงทำงานแต่กูถ่ายคลิปแบบเป็นไงวะ เป็นไงวะ ความรู้สึกอะ
แบบนี้เลยนะ
ความรู้สึกมันเหมือนเด็กน่ารำคาญนะ
เออ
หันมาคุยกล้องดี
กูก็รู้ตัวดีอ่ะ
โอ้รู้ตัวว่าอะไรอ่ะ
กูรำคาญอ่ะไอ้สัส
รำคาญมันทำไม มาทำไมอ่ะ อยากกินจุ้งอยากกินจุ้ง
เฮ้ยทุกคนเรียกผมเฮ้ยเรียกตกน้ำไอ้เหี้ย
ทำไมตกน้ำแล้วไม่ได้เลยไงเดี๋ยวนี้ตัวนี้ตัวปีเนื้อตัวเปียกไม่ได้เลยไง เก็ ไปไหนมา คุณไปไหนมาครับ เฮ้ยเกออะคุยกับกล้องนี้
เดี๋ยวเพิ่งเกินให้มันเสร็จก่อน
คุยกล้องนี้ว่าความรู้สึกเป็นไงตอนเนี้ยไม่อยากกินจุ้งไม่อยากกินจุ้งไม่อยากกินจุ้ง
ไอ้เหี้ยเกินไอ้เหี้ย
อ่า ค่ะ อ่ะค่ะ
ไอ้เกยไอ้เกยอ่ะ
อ่ะเกอรู้สึกไงว่าการมีคนมากวนตอนทำงานอะ
ฮะ
รู้สึกไงการมีคนมาทำงานอะ
มีแมลงหวี่มาตอมหัว
ใช่เหรอ
เสร็จยังอ่ะ เนื้อลง
เสร็จแล้วลุง
แล้วมาเอาเอานี่ขึ้นไป
โอเคครับ อีกแล้ว โอเคครับนี่ก็เป็นครึ่งที่เราเสร็จงานใช่ไหมเกอ
ครับ
แบบมันเหนื่อยยังไงวะ
ใช่ครับ
อ้าโคตรเหนื่อยอ่ะ ทำทั้งวันเอาไปนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่อยากกินจุ้งมาก อุ้ยเกอแม่งหัวมึงโคตรร้อนอ่ะ
ร้อนดิเหี้ยจะเป็นไฟแล้วเนี่ย
ได้เหรอหัวเป็นไฟแล้วไง ไม่อยากกินจุ้งไงก็ก็พาไปกินจุ้งหน่อย ก็ไปกินจุ้งหน่อยดิเกอ
กูหิวข้าว
ไปกินจุ้งวะ
กูหิวข้าว
อยากกินจุ้งอ่ะ
กูหิวข้าว
อยากกินจุ้งวะโอ๊ยเหรอ
กูหิวข้าว
เขาตายก็ดูหน่อยดิ
กูก็อยากดู
โอ๊ยเหรอตาวัว
ดูทางชีวิตชิบหาย
โอเคโอเค ยิงเก๊กหล่อดิ รู้สึกคุณรู้สึกไงครับ อ่ะ ปิดคลิปหน่อยดิ ยังไม่ได้กินจุ้งเลยนะเนี้ย
สำหรับวันนี้
ไม่จะไปกินจุ้งไหม
ก็อย่าลืม
แล้วอย่าลืมกดไลค์ subscribe วันนี้ไม่ไหวจริงๆมีแค่นี้แหละใช่ไหม
กดไลค์ ไปแล้วครับ
ไป
ที่แม่งมันไม่กูเหนื่อยอย่างไรเกิด